พี่ครับผมใช้ iPhone รุ่นเก่าอยู่เนี่ยควรที่จะเปลี่ยนไป iPhone สิบหก Series ตัวไหนดี ผมใช้ iPhone สิบเอ็ด ผมใช้ iPhone สิบสอง เนี่ยควรที่จะเปลี่ยนไปเป็น สิบหก Pro หรือไปเป็น สิบหก ธรรมดาดี คลิปนี้มีคำตอบครับ อ่ะสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ โอ้โห วันนี้นะฮะผมได้ไปทำการเล่นนะครับ iPhone สิบหก Series ทุกรุ่นมาแล้วที่ช็อปนะครับ ก็ต้องบอกว่าอืม <laughs> ความรู้สึกแม่งเหมือนตอนเล่น iPhone สิบห้า Series เลยนะครับ ก็คือแทบไม่มีความแตกต่างอะไรเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามด้วยนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิว iPhone สิบหก Series นะ แต่วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone รุ่นเก่าๆเนี่ยเล่นตัวไหนดีนะครับ จะเป็น สิบหก ธรรมดาหรือจะเป็น สิบหก Pro ดีนะครับ คลิปนี้เนี่ยเกิดมาจากว่าเออมีคนในคอมเมนต์เนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็น preview iPhone สิบหก Series เนาะว่าผมใช้ iPhone รุ่นเก่าอยู่ ผมใช้รุ่นนี้รุ่นนี้อยู่เนี่ยนะครับควรที่จะเปลี่ยนไปรุ่นไหนดีนะครับ แล้วพี่คิดว่าตัวไหนใน สิบหก series ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ บอกก่อนว่าสำหรับ iPhone สิบหก Series เนี่ยนะครับ เปิดออกมา สี่ รุ่นเนาะ ก็จะมี สิบหก ธรรมดา สิบหก Plus สิบหก Pro สิบหก Pro Max Line up เนี่ยก็จะเหมือนกับตอน สิบห้า Series เลยนะครับ ส่วนจะซื้อ สิบหก หรือไปซื้อ สิบห้า อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ท้ายๆคลิปแล้วกันนะครับ แต่ต้นคลิปเนี่ยเราจะเอาจากคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากคอมเมนต์แรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือตอนนี้ผมใช้ ไอ สิบเอ็ด อยู่ครับพี่ ผมอยากฟังความเห็นว่าควรไป สิบหก Pro Max หรือไปที่ สิบห้า Pro Max ดีนะครับ ที่ราคาโคตรเร้าใจสำหรับคอมเมนต์แรกนะครับ อันนี้อยู่ที่งบประมาณของเราก่อนเนาะ คือเราจะซื้ออะไรเนี่ยนะครับ ต้องดูที่งบประมาณ สมมติว่าถ้างบคุณไม่จำกัด อ่ะคำถามเนี้ยก็จะฟังจากผมได้ แต่ถ้าเกิดงบคุณจำกัดเนี่ย มันก็จะมีตัวที่เหมาะกับงบที่เราจำกัดอยู่แล้วเนาะ สมมติว่าถ้างบเราถึงแค่ สิบห้า Pro Max มือสอง อ่ะ ก็ซื้อ สิบห้า Pro Max มือสอง ก็ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่างบเราถึง สิบหก Pro Max เลยนะครับ แต่เออ ก็อยากรู้ว่าเราจะเลือก สิบห้า Pro Max มือสอง แล้วเอาส่วนต่างไปซื้ออย่างอื่นไปทำอย่างอื่น ติดฟิล์มดีๆนะครับ ใส่เคสดีๆ หรือว่าไปซื้อ AirPods เพิ่ม ไปซื้อ Apple Watch เพิ่มดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวมาคุยกันเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าคอมเมนต์เนี่ยเขากรณีไหน แต่เอาเป็นว่าสมมติว่าถ้ามีเงินซื้อถึงขั้น สิบหก Pro Max แล้วกัน ส่วนตัวผมนะครับ รู้สึกว่า สิบห้า Pro Max เพียงพอแล้วนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ใครซื้อ สิบหก Pro Max ไปคุณซื้อไปเลยนะครับ มันแรงกว่าดีกว่าตัวใหม่กว่าก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ในความคิดของผมเนี่ย ผมรู้สึกว่า สิบหก series เนี่ยนะครับ มันอารมณ์คล้ายๆเหมือนตอน สิบสาม series ไป สิบสี่ series เทคโนโลยีอะไรที่มันใหม่ๆเนี่ยยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับ อย่าง สิบสาม ไป สิบสี่ series เนี่ยเรายังจำได้ใช่ไหมว่ามันเปลี่ยนแค่เป็น Dynamic Island ถูกปะพอร์ตยังเป็น Lightning เหมือนเดิม สิบห้า series ไป สิบหก series ก็เช่นเดียวกัน Type C เหมือนเดิม หน้าจอเหมือนเดิม ไทเทเนียมเหมือนเดิมนะครับ กล้องอะไรเงี้ย คล้ายๆเดิมเลย นะครับยังไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้แบบ สิบห้า series fast charge อยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์โอ้โห สิบหก series ได้ สี่สิบ วัตต์ ห้าสิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์เลย มันไม่ได้อย่างนั้นนะครับก็คือมันเป็นเหมือนตัวย้อมแมวขายอะผมคิดว่าอย่างนั้น บางคนอาจจะอ้างว่าเฮ้ยมันมี Camera Control มานะเนี่ยอันนี้ก็คือความต่าง แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วอะผมไม่ได้ชอบ Camera Control เลยอะผมว่าใช้นิ้วจิ้มหน้าจอไวกว่าอีกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ชินกับปุ่ม Camera Control หรือเปล่า เราชินกับการแตะการ touch หรือเปล่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนแต่ส่วนตัวผมผมว่าการแตะการ touch อะมันย่อมไวกว่าการที่เป็นเป็นปุ่มกดนะครับเพราะเอาอย่างง่ายๆเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยไอ้ปุ่มข้างๆที่มีมาให้เนี่ยผมแทบไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำผมใช้การสไลด์หน้าจอแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงมากกว่านะครับหรือปุ่ม Action Button อย่างเงี้ยนะครับที่เราตั้งไว้เป็นไฟฉายที่เราตั้งไว้เป็นสั่นเนี่ยนะครับส่วนมากผมก็ไม่ได้ใช้ผมก็สไลด์หน้าจอแล้วก็แตะง่ายกว่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของคนละกันแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยฟังจากหลายๆเสียงหลายๆสำนักเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ปุ่ม Camera Control เนี่ยโอ้โหไม่ถนัดเลยการกดที่หน้าจอเนี่ยไวกว่านะครับอันนี้ก็จากหลายๆสำนักแล้วก็ผมก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งแล้วกันที่ยืนยันว่าเออ Camera Control มันไม่ได้เป็นฟีเจอร์ killer ที่แบบโอ้โหกูต้องเปลี่ยนจาก สิบห้า มา สิบหก หรือกูต้องเปลี่ยนจากรุ่นเก่ามา สิบหกอะนะครับผมว่ามันไม่ได้เป็นพระเอกขนาดนั้นนะครับส่วนคำถามของน้องคนนี้นะครับก็ส่วนตัวนะครับ สิบห้า Pro Max คุ้มกว่าเพราะว่าในราคามือสองเนี่ยก็ขายกันอยู่ประมาณ สามหมื่น ต้นจนถึง สองหมื่น ปลายแล้วนะมันราคาลงเร็วมากนะครับแล้วแบบอุ่นได้ราคาใกล้ๆเคียงกับ สิบหก Pro ก็จริงนะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยราคามันก็เฉียดๆกับ สิบหก Pro นะหรือว่า สิบหก Plus เลยนะนะครับไป สิบหก ดีกว่าไหมแต่ส่วนตัวผมว่าถ้าคุณซื้ออ่ะคุณซื้อได้แค่ตัวรองท็อปนะเผลอๆคุณได้แค่ สิบหก plus ถูกไหม สิบหก plus เนี่ยก็ยังเป็น ยู เอส บี ซี สอง นะครับกระจกก็ไม่ใช่ไทเทเนียมแต่ถ้าเกิดคุณซื้อมือสองคุณได้ สิบห้า Pro Max ที่เป็นรุ่นท็อปก่อนหน้านี้นะครับเผลอๆคุณได้ความจุ ห้าหนึ่งสอง ด้วยซ้ำนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าผมเชียร์ผมก็จะเชียร์ว่า สิบห้า Pro Max คุ้มกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เทคโนโลยีใหม่เราอยากลองเล่น Camera Control อ่าอยากลองเล่นพวก Apple Intelligence ซึ่งใน สิบห้า Pro Max ก็มีมาให้นะแต่ว่าเออแบบตัว series สิบหกอ่ะมันก็จะอาจจะทำงานได้ดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะมันมี เอส โอ ซี เนาะนะครับอันนี้แล้วแต่ปัจเจกนะครับแต่ความคิดของผมคือ สิบห้า Pro Max คุ้มกว่านั่นเองนะครับต่อมานะครับจากคุณกิติยารัตน์นะครับถามว่าใช้ สิบสาม Pro ควรอัพเป็น สิบหก รุ่นไหนดีคะนะครับถ้าคุณใช้รุ่น Pro มาก่อนหน้านี้นะครับตัวที่ผมแนะนำให้อัพก็คือควรจะเป็นตัว Pro เพราะคุณได้ขึ้นมาใช้ไอตัวรองท็อปแล้วเนาะนะครับผมขอแยกระหว่างตัวตัวท็อปกับตัวธรรมดาแล้วกันแบบนี้ถ้าผมพูดว่าตัวธรรมดาคือหมายถึงพวกสิบหกธรรมดาสิบหก plus อันนี้นับเป็นตัวธรรมดาส่วนตัวท็อปเนี่ยผมจะเรียกเป็น สิบหก Pro สิบหก Pro Max มันจะแยก line up แบบนี้นะครับเป็นคู่นะให้เข้าใจตรงกันถ้าเกิดว่าคุณใช้รุ่นท็อปมาก่อนนะครับอย่าง สิบสาม Pro เนี่ยถ้าจะย้ายมา สิบหก ผมก็แนะนำว่าควรที่จะเป็นรุ่นท็อปเหมือนกันก็คือ สิบหก Pro นะครับหรือ สิบหก Pro Max ซึ่งถ้าเกิดคุณใช้ สิบสาม Pro มาขนาดหน้าจอมัน หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับแน่นอนแหละคนที่ใช้มือถือรุ่น Pro ธรรมดาเนี่ยก็คือต้องการการพกพาที่สะดวกไม่ใหญ่เทอะทะใส่กระเป๋าได้สบายไม่ตุงใช่ไหมนะครับ สิบหก Pro ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ เหมาะมากๆ คุณได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็คุณยังได้การจับที่ถนัดมืออยู่ ไม่ได้แบบเทอะทะเหมือนกับย้ายจาก Pro ไป Pro Max นะครับ เพราะว่าขนาดหน้าจอของ สิบหก Pro เนี่ยมันอัพขึ้นมานะครับจาก หกจุดหนึ่ง นิ้วที่คุณเคยใช้ใน iPhone รุ่นก่อนเป็น หกจุดสาม นิ้วนะครับ ซึ่งผมได้ไปลองเล่นมาแล้วนะครับ มันไม่ได้กว้างออกแบบนี้ มันมันยาวขึ้นนิดนึง มันจะไปในส่วนสูงมากกว่า มันจะไม่ได้ออกข้าง ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเอาไปใช้เนี่ยไม่ตุงแน่นอน แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเท่าเท่าเดิมเลยนะครับ แล้วก็ขอบจอเนี่ยบางลงจริงนะครับ ไอเรื่องความยาวของหน้าจอ ratio เนี่ยเราอาจจะมองด้วยตาเปล่าแบบเผินๆไม่เห็น แต่ไอเรื่องขอบจอบางลงเนี่ย อันนี้คือมองด้วยตาเปล่าแบบเผินๆเห็นนะครับอาที่ผมไปเล่นมาผมเปรียบเทียบกับ สิบห้า Pro Max ของผมนะ ผมว่า สิบหก series เนี่ยนะครับ สิ่งที่มันเป็นจุดสำคัญเลยก็คือนี่แหละเรื่องของขนาดหน้าจอที่เพิ่มมากขึ้น เราได้พื้นที่ในการใช้หน้าจอมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมว่ามันยังฟังขึ้นมากกว่า Camera Control ซะอีกนะครับ ใครที่ใช้รุ่น Pro อยู่ไม่ว่าจะเป็น สิบเอ็ด Pro สิบสอง Pro สิบสาม Pro สิบสี่ Pro นะครับ ถามว่าถ้ามา สิบหก นะครับ series เนี่ยควรที่จะไปตัวไหน ส่วนตัวผมผมแนะนำว่าไปรุ่น สิบหก Pro เลยนะครับ จะตอบโจทย์แล้วก็ผมมั่นใจเลยว่าคุณจะไม่รู้สึกผิดหวังกับมันแน่นอนนะครับ จากคุณดราก้อนนะครับ ตอนนี้ผมดู สิบห้า Pro กับ iPhone สิบหก ธรรมดา ผมควรเลือกอะไรตอนนี้ราคาใกล้กันครับ ต้องถามว่าคุณดราก้อนเนี่ยต้องการอะไรในมือถือรุ่นใหม่นะครับ ถ้าต้องการเล่นฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ ต้องการเล่น Camera Control เนี่ยนะฮะ ก็แนะนำให้ไป สิบหก ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการความพรีเมียมต้องการวัสดุไทเทเนียมนะครับ ต้องการฟังก์ชันระดับตัวท็อปเนี่ย สิบห้า Pro ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ ผมจะเชียร์กับทุกท่านอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดท่านเนี่ยเคยใช้รุ่น Pro มาก่อนนะครับ แล้วจะเปลี่ยนรุ่นใหม่เนี่ย ผมก็แนะนำให้ใช้รุ่น Pro นะครับ เพราะรุ่น Pro เนี่ยหนึ่งคือวัสดุคุณได้ไทเทเนียม มันต่างกับแบบวัสดุธรรมดาที่เราเคยใช้ใน iPhone รุ่นก่อนๆมาเยอะนะครับ มันมันต่างกันชัดมากๆนะครับ พอมันเป็นไทเทเนียมปุ๊บเนี่ย feeling การจับนะครับ มันจะต่างกันเลยนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดคุณมองตัว Pro กับตัวธรรมดาเทียบกันเนี่ย แล้วงบประมาณคุณไปถึงตัว Pro เนี่ยนะครับ แนะนำว่าเป็นตัว Pro ดีกว่า ถึงแม้ว่า สิบห้า Pro มันจะเป็นรุ่นเก่ากว่า สิบหก series ก็จริง แต่ผมบอกเลยว่าเรื่องของ performance เรื่องของการจับการถือเนี่ยแยกไม่ออกนะครับ คือเอาง่ายๆว่าถ้าเอา สิบหก Pro กับ สิบห้า Pro มาวางแบบด้านหลังเนี่ยนะครับต่อให้เป็นด้านหน้าเลยด้วยซ้ำเนี่ย ถ้ามองผิวเผินเนี่ยคือเราแยกไม่ออกเลยว่ารุ่นไหนเป็น สิบหก รุ่นไหนเป็น สิบห้า ถ้าเราไม่ดูที่ตัว Camera Control นึกออกไหมนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่มองตัว Pro กับตัวธรรมดาเทียบกันเนี่ย ผมแนะนำว่าตัว Pro จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ถ้าเงินคุณถึง แต่ถ้าเกิดว่าเงินมันไม่ถึงจริงๆ แล้วจำเป็นต้องใช้แล้ว ตัวธรรมดาก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ไม่แย่นะครับอ่าในส่วนของตรงนี้นะฮะจากคุณอะไรเนี่ยผมอ่านไม่ออกนะมิมิเกลเหรอมิเกลนะครับสรุปพี่คิดว่า Pro หรือ Pro Max น่าจัดกว่ากันครับไปดูตัวจริงนะครับก็อ่ะวันนี้ไปดูตัวจริงมาแล้วนะครับจากที่ผมดูเนี่ยนะครับน่าจัดทั้งคู่นะครับผมพูดได้ตรงนี้เลยมันเลือกยากรักพี่เสียดายน้องจริงๆนะครับถ้าจะเลือกเนี่ยนะครับอันนี้เอาอยู่ที่ความชอบแล้วกันอย่างหนึ่งที่ผมจะใช้ในการตัดสินใจในการเลือกเลยนะก็คือขนาดหน้าจอ นะครับผมเลิกมองเรื่องตัวเลขสเปคไปเลยเพราะว่า สิบหก series ปีนี้นะครับอันนี้ก็ต้องขออวย Apple นิดนึงว่าทำออกมาได้ดีตรงที่รุ่น Pro กับรุ่น Pro Max เนี่ยนะครับได้ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกันแล้วนะครับจากที่เมื่อก่อนเนี่ยสมัย สิบห้า Pro กับ สิบห้า Pro Max เนาะตัว สิบห้า Pro เนี่ยกล้องเนี่ยจะได้ประมาณคูณสามอ่ะแต่ว่า สิบห้า Pro Max จะได้คูณห้าอะไรเงี้ยแล้วก็บางฟังก์ชันเนี่ยมันก็กักนะครับใน สิบห้า Pro แต่ว่า สิบห้า Pro Max สามารถใช้งานได้อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อน Apple จะแยกประมาณนี้ก็คือจะเชียร์ให้ไปซื้อ Pro Max อย่างเดียวแต่พอมาเป็น iPhone สิบหก Series เนี่ยนะครับรุ่น Pro กับรุ่น Pro Max เนี่ยใส่มาเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับก็จะมีความต่างแค่เรื่องอ่ะขนาดแบตเตอรี่แล้วก็เรื่องของขนาดหน้าจอแค่นั้นเองนะครับเหมือนจะย้อนกลับไปสมัย สิบเอ็ด Pro กับ สิบเอ็ด Pro Max นะครับว่าแบบเราจะเลือกความต่างระหว่างตัว Pro กับตัว Pro Max เนี่ยแค่ขนาดหน้าจอกับความจุเยอะใครชอบจอใหญ่พิมพ์มันแบตอึดมากๆนะครับเครื่องใหญ่ๆก็ไป Pro Max ใครชอบพกพาสะดวกนะครับก็ไปเลือกรุ่น Pro นะครับส่วนตัวผมแล้วเอาที่เราชอบนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นผมเนี่ยผมเลือก Pro Max เพราะว่าเราติดการใช้ Pro Max มาแล้วนะครับแล้วก็ขนาดหน้าจอที่เป็น หกจุดเก้า นิ้วด้วยคือส่วนตัวผมเนี่ยผมใส่กระเป๋าที่มันเป็นกระเป๋าคาดอกนะครับแล้วก็ผมเอามือถือไว้ในกระเป๋าคาดอกตลอดไม่ค่อยได้ใส่ในกางเกงละนะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่าเอ้ยกระเป๋ามันตรงมันตุงอะไรเงี้ยนะครับผมชอบโทรศัพท์ที่แบตอึดอยู่ได้นานเพราะว่าผมใช้งานในการทำงานเนาะชอบโทรศัพท์หน้าจอใหญ่นะครับเพื่อที่จะพิมพ์แชทต่อลูกค้าแล้วก็ปกติผมทำงาน production อย่างเงี้ยนะครับเวลาผมดู preview นะครับอ่าผมส่งคลิปให้ตัดต่อตัดแล้วก็มาเช็คงานเนี่ยมันต้องใช้จอใหญ่นิดนึงเพราะว่าผมก็ไม่ได้มี iPad หรือไม่ได้แบบพก MacBook ไปไหนด้วยทุกที่ก็ใช้มือถือนี่แหละในการตรวจงานนะครับส่วนตัวผมจะเลือก Pro Max มากกว่านะครับ สิบสี่ Pro Max เนี่ยเปลี่ยนไป สิบหก Pro Max ดีไหมครับอ่ะก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าดีนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าสำหรับคนที่จะเปลี่ยนมา สิบหก Pro Max หรือว่า สิบหก Series เนี่ยนะครับควรที่จะเป็นคนใช้ iPhone ตั้งแต่รุ่นไหนลงไปผมบอกได้ตรงนี้ว่าตั้งแต่ iPhone รุ่นเก่าก็คือรุ่นไหนก็ตามที่ใช้การชาร์จแบบ Lightning เนี่ยนะครับสาย iPhone รุ่นเก่าเนี่ยควรค่าแก่การย้ายมา สิบห้า series ก็ดี สิบหก series ก็ดีมากๆเลยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเรื่องสปงสเปคอะไปขิงกันก็แล้วแต่แต่คุณได้ ยู เอส บี ซี แน่นอนไม่ว่าจะเป็น สิบห้า series รุ่นไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็น สิบหก series รุ่นไหนก็ตามคุณได้สาย ยู เอส บี ซี มาแน่นอนไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี ซี เวอร์ชันสอง หรือ ยู เอส บี ซี เวอร์ชันสาม นะครับแต่อย่างน้อยๆคุณก็ได้พกสายเดียวใช้ทั่วไทยได้นึกออกไหมคุณเข้าเซเว่นคุณก็หาซื้อสายง่ายคุณไปยืมคนใช้ Android ก็ใช้ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าการโอนถ่ายข้อมูลอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็จะได้ตัดเรื่องการพกสายเยอะแยะพลุงพลังนะครับเวลาคุณไปเที่ยวหรือคุณไปต่างจังหวัดเนี่ยก็จะได้ใช้สายเดียวชาร์จได้ทั้ง AirPods ที่เป็น ยู เอส บี ซี ชาร์จ iPad ได้ชาร์จ MacBook ได้ชาร์จมือถือ iPhone เราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันเนี้ยก็ควรค่ามากๆไม่ว่าคุณจะย้ายมา สิบหก series รุ่นไหนนะครับก็คุ้มสุดๆนะครับส่วนคำถามคือ สิบสี่ Pro Max ไป สิบหก Pro Max ดีไหมตอบตรงนี้เลยว่าดีครับไปลองปุ่ม Camera Control ใช้ยากหรือไม่ถนัดไม่ชินก็ไม่รู้นะครับแต่จิ้มหน้าจอเร็วกว่าเยอะถูกต้องครับผมเห็นด้วยกับคุณมงตนตน นะครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าผมไม่ชอบปุ่ม Camera Control เลยเอาจริงไม่ใช่ว่าเพิ่งจะไม่ชอบนะผมไม่ชอบโทรศัพท์ทุกรุ่นที่มันเป็นปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Sony Xperia ไม่ว่าจะเป็น Android ต่างๆนะครับที่ออกมาก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ชอบอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าปุ่มตรงนั้นมันไม่ควรจะมีอยู่ ผมชอบที่มันแบบอ่ะมันมีแค่ สาม ปุ่มฝั่งซ้ายอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยการเอาไปถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามือถือมันไม่จำเป็นที่ต้องใช้ปุ่มชัตเตอร์ลงครึ่งนึงแล้วล็อกโฟกัสหรอกการที่เราใช้มือถือในการถ่ายคือเราต้องการ auto focus ที่ไว้ใจได้อยู่แล้วและ Apple มันทำมาให้เราตลอดบางคนก็อ้างว่าเฮ้ยมันเอาไปใช้ในการถ่ายหนังสั้นถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าถ้าเราจะถึงขั้นถ่ายนงถ่ายหนังอะไรเงี้ยยังไงใช้กล้องใหญ่ตอบโจทย์กว่าอยู่แล้ว ถึงแม้จะเป็นกล้อง เอ พี เอส ซี ราคาแค่ สองสาม หมื่น Depth of View ก็ยังทำได้ดีกว่า iPhone อยู่แล้วนะครับ iPhone เนี่ยมันเหมาะกับ Content Creator สายแบบ TikTok สายอะไรที่ก็ตามที่แบบใช้การ auto ในการถ่ายนะครับคอนเทนต์ลง YouTube ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมากกว่านะถ้าเกิดว่าจะมาใช้ขั้นโปรแบบโอ้ ProRes อย่างเงี้ยถ่ายชัตเตอร์ครึ่งนึงสามารถซูมเข้าซูมออก smooth อะไรเงี้ยผมมองว่าเอาไปใช้งานแบบทำมาหากินจริงๆอะนะครับในโลกแห่งความเป็นจริงอะค่อนข้างยากนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ก็ทำได้แล้วแต่สายงานของคนแต่ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามือแตะหน้าจอก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับพูดถึง ProRes ก็แวะอีกนิดนึงแล้วกันนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า iPhone สิบหก Series อะที่เป็น killer feature ของเขานะก็คือเรื่องของ Spatial Audio หรือการเลือกไมโครโฟนได้อันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งหลายคนที่เอาไปใช้งานในการถ่ายคอนเทนต์ก็บอกกันออกมาแล้วนะครับว่าเสียงไมค์ใน iPhone สิบหก Series เนี่ยโอ้ดีกว่า สิบห้า Series หรือ iPhone ที่ผ่านๆมาราวฟ้ากับเหวซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าอย่างผมอะเคยคิดตั้งแต่สมัยโอ้ iPhone รุ่นเก่าๆแล้วแหละว่าทำไม iPhone แม่งมันไม่ทำให้เราสามารถเลือกไมโครโฟนได้วะว่าเราจะใช้ไมโครโฟนกล้องหน้าหรือกล้องหลังเพราะคนที่ถ่ายวิดีโอด้วย iPhone เนี่ยจะรู้กันดีว่าเวลาเราถ่ายไปเนี่ยเนี่ยถือถ่ายอย่างเงี้ยแล้วเราต้องการให้มันใช้ไมค์กล้องหน้าก็คือให้ได้ยินเสียงพิธีกรนะแต่แม่งเสียงพิธีกรมันไม่ได้ยินมันได้ยินแต่เสียงเราที่เราพูดผ่านหน้าจอเนี่ยนะครับก็คือมันเหมือนแบบเราใช้กล้องหลังอะกล้องหน้ามันก็จะเก็บเสียงด้านหน้าพอเราใช้กล้องหน้าปุ๊บมันก็จะเก็บเสียงด้านหลังนึกออกไหมต้องใช้กล้องหน้าถ่ายเท่านั้นถึงจะเสียงจะชัดหรอนะครับแล้วเวลาเราถ่ายกล้องหลังเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าใครที่เคยใช้กล้อง iPhone ในการถ่ายวิดีโอแล้วแบบพากย์เสียงอะไรอย่างเงี้ยนะแบบถ่ายไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ไมค์แยกเนี่ยแม่งใช้งานยากมากแล้วใช้งานไม่ได้ด้วยนะครับเสียงคนถือกล้องอ่ะแม่งดังกว่าเสียงพิธีกรอีกก็ต้องใช้ไมค์ wireless ต่อไมค์แยกกันไปนะครับแต่ว่าใน iPhone สิบหก Series เนี่ยนะฮะก็มีออกมาแล้วนะครับก็คือว่าเหมือนกับเราสามารถน่าจะเลือกไมค์ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไมค์เนี่ยนะครับก็ทำออกมาได้ดีนะครับเอาไปถ่ายพิธีกรพิธีกรเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องต่อไมค์แยกเลยนะครับเราสามารถมาเลือกไมค์ทีหลังได้ว่าเราต้องการที่ได้ยินเสียง ambient ตัดเสียงรบกวนอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีไมโครโฟนเนี่ยนะครับ iPhone สิบหก Series เนี่ยทำออกมาได้ดีกว่า iPhone ทุกรุ่นที่เคยมีมาอย่างฟ้ากับเหวนะครับซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าอันเนี้ยคือ killer feature ที่ทำให้ผมเนี่ยอยากจะเปลี่ยนจาก สิบห้า Pro Max เป็น สิบหก Pro Max สำหรับคนที่ทำ Content Creator นะครับโดยใช้มือถือถ่ายเนี่ยนะฮะแนะนำว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของช่องมันเป็นเรื่องของการลงทุนกับอุปกรณ์ที่จะทำให้เราทำงานได้สบายมากขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็เป็นอะไรที่น่าลงทุนมากๆใครที่ใช้มือถือในการถ่ายวิดีโออยู่แนะนำอย่างยิ่งครับที่จะเปลี่ยนมาเป็น สิบหก series นะก็ประมาณนี้สำหรับคอมเมนต์นะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับสรุปโดยรวมแล้วนะครับใครล่ะเหมาะกับที่จะย้ายมา สิบหก series บ้างนะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่า iPhone รุ่นเก่าที่เป็น Lightning ทั้งหมด ควรค่ามากๆแก่การย้ายมา สิบหก series รุ่นไหนก็ได้แล้วแต่ที่คุณมักแล้วแต่ที่คุณชอบนะครับส่วนคำถามที่ว่าควรที่จะซื้อ สิบห้า series นะครับ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max มือสอง หรือควรที่จะย้ายมา สิบหก series เลยมือหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับส่วนตัวอันนี้ถ้ามองถึงเรื่องของความคุ้มค่ากับเงินนะครับแน่นอนว่าของมือสองก็ย่อมคุ้มค่ากว่าอยู่แล้วถูกไหมฮะคุณซื้อ สิบห้า Pro Max มือสองเนี่ยคุณยังเหลือเงินนะครับที่จะไปซื้อ Apple Watch ไปซื้อ AirPods Pro ยู เอส บี ซี ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า สิบห้า Pro Max อ่ะขายอยู่ประมาณ สามหมื่น ปลายใช่ไหม สามหมื่น กลางอย่างเงี้ยนะครับผมคุณก็ยังเหลือส่วนต่างที่เราไปซื้อ สิบหก Pro Max นะ สิบหก Pro Max มัน สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ใช่ไหมคุณยังเหลือส่วนต่างอีกประมาณหมื่นกว่าบาทเอาไปซื้อ AirPods Pro ยู เอส บี ซี Apple Watch มือสองก็ได้หรือจะไปติดฟิล์มซื้อเคสสวยๆดีๆมาใส่ก็ยังได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้แล้วแต่ปัจเจกของคนแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงทุนอยากได้ไมโครโฟน Spatial Audio อยากได้ปุ่ม Camera Control อยากได้ของมือหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่ว่ากันก็ไปซื้อ สิบหก series มือหนึ่งได้นะครับไม่ว่าจะซื้อมือหนึ่งหรือมือสองก็เงินท่านนะครับลองตัดสินใจดูดีๆเราไปซื้อ สิบหก series มือหนึ่งมาเนี่ยราคา สามสี่ หมื่นเนี่ยนะครับเราเอามันมาทำงานอะไรถ้าเกิดว่าคุณจ่ายเงินไปแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนกับการใช้ชีวิตประจำวันเดือนต่อเดือนเนี่ยคุณก็ซื้อไปเหอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วมันแบบต้องคิดหนักอะว่าแบบอยากได้ความคุ้มค่าเนี่ยนะครับอันนี้ต้องลองคิดเพราะว่าเอาจริงๆนะคนธรรมดาทั่วไปที่แบบใช้เล่นโซเชียลอะไรปกติทั่วไปเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่ต้องซื้อ สิบหก Pro หรือ สิบหก Pro Max เลยนะครับเอาจริง สิบหก Series ไม่จำเป็นต้องซื้อเลยด้วยซ้ำคุณไปซื้อ สิบห้า Series มือสองนะครับคุ้มกว่าเยอะ สิบห้า ธรรมดาก็ได้ สิบห้า plus ก็ได้นะครับถ้าคุณเป็นคนใช้งานทั่วไปแต่ถ้าแบบอยากได้ความไทเทเนียมขึ้นมา สิบห้า Pro ก็ได้ สิบห้า Pro Max ก็ได้อยู่ที่ สองหมื่น ต้นๆ สองหมื่น กลางๆนะครับ สามหมื่น ต้นๆ สามหมื่น กลางๆทุกวันนี้ฮะ Shopee S Pay Later ทุกอย่างมีนะครับแล้วก็ใน Shopee เนี่ยมือสองก็เยอะแยะนะครับคือเราสามารถหาทางซื้อมือสองโดยการผ่อนได้นะครับแต่ก็ต้องดูดีๆระวังการโกงด้วยแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้เลยกันนะฮะสำหรับการแนะนำนะครับสำหรับ iPhone สิบหก Series ใครที่ควรย้ายมานะครับผมถามว่าพี่แล้วรีวิวเต็มล่ะไปเล่นมาแล้วเป็นไงบ้างน่าซื้อไหมส่วนตัวผมผมมองว่าคนที่ใช้ สิบห้า Series อยู่ไม่มีความจำเป็นต้องย้ายครับเรื่อง เอ ไอ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max ก็ใช้ได้เรื่องของกล้องนะครับก็เดิมๆนะครับ Ultra Wide สี่สิบแปด ล้านก็ก็เท่านั้นนะครับถ้าคุณไม่ได้เอาไปใช้งานแบบจริงจังนะ สิบห้า Pro Max ก็เอาอยู่แล้ว สิบห้า Pro ก็เอาอยู่แล้วนะครับเรื่องของการชาร์จนะครับที่เขารองรับการชาร์จที่ สามสิบ วัตต์ สี่สิบห้า วัตต์เนี่ยนะครับก็เอาไปชาร์จจริงเนี่ยนะครับจากการที่ลองดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเกินแบบ สิบห้านาที ยี่สิบ นาทีนะครับไม่ได้เกินนั้นเลยนะครับจากที่ยูทูบเบอร์หลายๆเจ้ารีวิวเนาะแล้วก็เรื่องของการซูมนะครับอันนี้ก็ผมมองว่าถ้าเรื่องของการซูมเนี่ยอันนี้แล้วแต่ปัจเจกคนว่ะเพราะว่า สิบห้า Pro มันซูมได้ สาม เอ็กซ์ แต่ว่า สิบหก Pro เนี่ยมันซูมได้ ห้า เอ็กซ์ นะครับผมว่ามันก็ไกลกว่ากันไม่เท่าไหร่นะนะครับถ้าจะเปลี่ยนมือถือแล้วเพิ่มเงินอีกหมื่นกว่าบาทเนี่ยเพื่อที่จะได้ ห้า เอ็กซ์ เนี่ยผมมองว่าส่วนตัวก็ไม่ได้คุ้มนะฮะเออถ้าจะถ่ายคอนเสิร์ตจริงๆนะไป เอส ยี่สิบสี่ Ultra ดีกว่านะครับถ้าจะต้องการการซูมจริงๆเนาะก็มันจะมีแค่ Wi-Fi ที่โอเคจับได้แรงขึ้นไกลขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ ห้าจี ก็จับได้ดีขึ้นนิ่งขึ้นแล้วก็ใช้พลังงานน้อยลงนะครับก็จะเป็นประมาณนั้นมันก็จะปรับปรุงเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้แหละนะครับอย่างอื่นก็เหมือนเดิมจอก็เหมือนเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมนะฮะ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นตัวเหมือนย้อมแมวเพิ่มนิดๆหน่อยแล้วก็ขายเหมือนไปเน้น เอ ไอ มากเกินไปอะไรเงี้ยนะครับผมก็มองว่าตอนนี้ยังไม่น่าเล่น ผมว่าต้องรอดู สิบเจ็ด ว่ะ สิบเจ็ด อาจจะใส่อะไรมาเยอะนะครับอาจจะใส่ เอ ไอ ที่เสถียรกว่านี้ อาจจะใส่เรื่องของหน้าจอที่ดีกว่านี้นะฮะอาจจะใช้เป็น โอ แอล อี ดี แล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แต่ส่วนตัวผมว่า สิบเจ็ด น่ารอมากๆนะครับแล้วก็เราจะเถียงกันเรื่อง เอ ไอ ไปทำไมในเมื่อประเทศไทยเราก็ยังไม่ได้ใช้นะครับอีก สามสี่ ปีนู่นนะครับขนาดเวียดนามยังต้องรอ สองพันยี่สิบห้า ของเรานี่รอไปเลยครับ สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด นะฮะกว่าจะมีภาษาไทยมาใช้นะครับผมก็ประมาณนี้ด้วยกันครับสำหรับการรีวิวในคลิปนี้เนาะใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ครับฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ